เช้าของวันใหม่ข้าวยังเหนียวอยู่เลยนะคะ อันนี้ตอนเช้านะคะ ข้าวไม่แข็งค่ะ นะคะยังนิ่ม นะคะ
วันนี้นะคะเป้จะพามา นึ่งข้าวเหนียวค่ะนึ่งข้าวเหนียวแบบไม่ต้องแช่ข้ามคืนนะคะนี่ก็ล้างข้าวเหนียวก่อนนะคะ เป้จะล้างก่อนสัก2น้ำนะคะ จะ มาดูกันว่า เป้จะนึ่งข้าวเหนียวได้นิ่มไหมนะคะเพิ่งทำมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเวลาเป้ทำอ่ะ ข้าวเหนียวจะนุ่มข้ามวันเลยนะคะ เราล้างน้ำก่อนสัก2น้ำนะคะ เป้จะแช่ข้าวเหนียวอยู่ประมาณ2ชั่วโมงเราก็นึ่งได้แล้วค่ะ มาค่ะ เป้จะใส่น้ำร้อนร้อนๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำร้อนนะคะเป้จะแช่ไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเต็มที่นะคะ แล้วเราก็ จะมานึ่งดูค่ะ เนี่ยค่ะ แช่ทิ้งไว้เดี๋ยว2ชั่วโมงผ่านไปเรามานึ่งกันนะคะ ค่ะแล้วก็ได้แล้วนะคะ นี่คือข้าวที่แช่ประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงนะคะ เขาจะมียางออกมา รู้สึกจะเป็นยางออกมาเขาจะมียางออกมานะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้างค่ะ เราก็จะมาล้างยางออกมาในตัวเลยนะคะโอ้ข้าวเยอะ ล้างยางออกสักน้ำสองน้ำนะคะแล้วเราก็นึ่งกันเลย เป้จะนึ่งอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ มาเช็คว่าข้าวใกล้จะสุกหรือยังนะคะ มันก็เริ่มสุกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า เป้จะคอยพรมน้ำเขาเรื่อยๆ โอ๊ย นะคะ พรมน้ำเขาอยู่รอบสองรอบ โอเค โอ้ หกหกหกแค่พรมค่ะ ไม่ได้เทน้ำ <laughs> อันนี้มันไหลโจกๆเลย <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ10นาที 15นาที ก็พรมน้ำเข้าไว้ ค่ะ จะครบชั่วโมงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าครบ1ชั่วโมงปุ๊บ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนะคะ โอ้ย เสร็จแล้วจ้า สุกแล้วจ้า สุกแล้ว แล้วเราก็ มาเอา ไอน้ำออกนะคะ ข้าวเหนียวเราจะได้เหนียว สูตรนี้หนึ่ง สูตรนี้ล้านวิวนะคะ <laughs> ใครสนใจเอาไปทำได้เลยค่ะ นะคะ เม็ดข้าวเหนียวเขาจะอวบๆอิ่มๆดีนะคะ เป้ก็ไม่รู้ข้าวเหนียว เมืองไทยเรานี่แหละ แต่เป้ไม่รู้ว่าข้าวเหนียวของอะไรนะคะ <laughs> กินเป็นอย่างเดียวค่ะ เม็ดเขาจะอ้วนๆกลมๆนะคะ ที่นี่ แฟนเป้เป็นคนซื้อมาให้นะคะ เป้เลยไม่รู้ ว่า เป็นของอะไร ไม่ได้อ่าน แล้วก็ทิ้ง ถุงไปแล้วด้วยค่ะ นะคะ มา ใส่เอาอ้ายมันออกเด้อ อ้ายเขา เหนียว เนี่ยค่ะ นุ่มข้ามวันแน่นอนค่ะ กระติกข้าวเหนียวข่อย เดี๋ยว เอากระติกข้าวเหนียวพรมน้ำนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวมันติดกระติก นะคะ เนี่ยค่ะ ไอมันก็ออกเกือบจะหมดแล้วนะเนี่ย นะคะ เอาไอความร้อนเขาออกนิดนึง เดี๋ยวไอถ้าไอมันยังเยอะถ้าไอน้ำมันยังเยอะอยู่ข้าวเหนียวมันก็จะออกร่วนๆแข็งๆนะคะ ไม่ว่ามันจะแข็ง เพราะมันจะไปเป็นน้ำอยู่ในมันจะแข็งๆแฉะๆค่ะ มันจะไปเป็นน้ำอยู่ในกระติบข้าว นะคะ โอ้วันนี้ไปทำข้าวเหนียวข้าววันนี้ไปนึ่งข้าวเยอะ นะคะ เดี๋ยวต้องทำข้าวจี่กินแล้วล่ะค่ะ นะคะ โอเค มา ใส่กระติบ เหนียวนุ่มค่ะ นะคะ โอ้ยมือ <laughs> อร่อย สูตรนี้เหนียวนุ่มข้ามวันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเป้จะเอามาโชว์ให้ดูอีกรอบนึงว่า เขาข้ามวันแล้วอ่ะเขายังเหนียวอยู่หรือเปล่านะคะ
นี่นะคะ เช้าของวันใหม่ข้าวยังเหนียวอยู่เลยนะคะ อันนี้ตอนเช้านะคะ ข้าวไม่แข็งค่ะ นะคะยังนิ่ม นะคะ กินแบบเย็นๆก็ได้ ยังนิ่มอยู่เลย นะคะไม่แข็งค่ะ นะคะ สูตรนี้นะคะเอาไปทำได้สบายเลยค่ะตื่นเช้ามา อยากจะอุ่นก็อุ่นอุ่นแบบร้อนๆนะคะอยากจะอุ่นก็อุ่นเดี๋ยววันนี้เป้จะกินแบบร้อนๆแล้วทีนี้เป้ก็จะเอา กระติบเนี่ยอุ่นค่ะใช้อุ่นในกระติบเลยค่ะ นะคะ สูตรนี้ล้านวิวแน่ๆค่ะ ล้านวิวเพราะของเป้นี่แหละ <laughs> สูตรล้านวิวนุ่ม นุ่มไม่แตกไม่ติดมือด้วย นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ยังนุ่มอยู่เลยไม่แข็งค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะถ้าใครชอบเอาไปทำได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคน จะชอบคลิปที่เป้ทำในวันนี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ นิ่มนิ่ม